นี่นะครับ รีโมทอยู่ด้านนี้นะฮะ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีฟังก์ชันลับลับเราเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ วันนี้นะครับเอ่อเราจะมาวันนี้เราอยู่ในรถ Toyota นะครับ Yaris Ativ ตัวใหม่นะครับ วันนี้เราจะมีฟังก์ชันพิเศษเป็นฟังก์ชันใหม่ในตัว Ativ นะครับ ที่รถรุ่นอื่นของ Toyota เราไม่มี อันนี้จะเป็นรุ่นแรกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่าเนี่ยผมลองเล่นกับหลาย ๆ รุ่นแล้ว รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่มี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการ setting ของตัวหน้าจอตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับอ่ะลองมาดูที่หน้าจอกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าใบไม้หน้าใบแรกนะครับ กดเข้ามานะครับที่หน้าฟังก์ชันนะครับ ตัว setting นะครับ ตัวด้านนี้นะครับนะครับ เลื่อนลงมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ตั้งค่าเครื่องยนต์ครับปึ๊บนะครับ กดเข้ามาตัวล็อกประตูนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ล็อกประตูปึ๊บนะครับ กดขึ้นข้างบนอีกหนึ่งทีกึ๊บฟังก์ชันนี้ครับปลดล็อกประตูต้อนรับ ฟังก์ชันใหม่เลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เปิดฟังการทำงานก่อนนะครับ เปิดละเรียบร้อยสำหรับวันนี้นะครับ ผมได้มาบอกเอ่อเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ของฟังก์ชันพิเศษของรถรุ่นนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ subscribe นะครับ ในช่องนี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปทำคลิปครั้งต่อไป ยังไงขอบคุณทุกท่านมากๆครับ